กรรมที่สำคัญที่ช่วยให้มนุษย์ถ่ายทอดข้อมูล ความคิดความรู้สึก และความต้องการผ่านช่องทางต่างๆ เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสาร โดยเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความสำเร็จของกิจกรรมและการดำเนินงานในทุกองค์กร การศึกษานะคะ การสื่อสาร การพูด การฟัง และการสื่อความหมายโดยใช้คำพูด รวมถึงการใช้ภาษาท่าทาง เป็นองค์ประกอบสำคัญของการสื่อสาร ดังนั้นผู้นิเทศที่ดีต้องสามารถสื่อสารและสื่อความหมายได้อย่างถูกต้อง ชัดเจน รวมถึงสามารถให้ข้อมูลสำคัญให้กับผู้รับการนิเทศ ให้เกิดความเข้าใจในสิ่งที่ต้องการสื่อสาร ดังนั้นการสื่อสารจึงเป็นเครื่องมือหนึ่งของการนิเทศการศึกษานะคะสำหรับทฤษฎีการศึกษา ได้มีนักทฤษฎีสองท่านที่ได้ให้ความหมายของการสื่อสารไว้สำหรับท่านแรกนะคะ คอสตาและแกรมสตันกล่าวว่า การสื่อสาร การสื่อความหมายที่สำคัญ การใช้วาจาคำพูด การใช้ระดับของเสียงในการพูด ความดังของเสียง การเน้นคำหรือข้อความนะการสะท้อนความคิด การโต้ตอบ และการใช้คำที่เหมาะสมชัดเจนและเข้าใจง่าย ส่วนเดวิสเบอร์โรได้นำเสนอองค์ประกอบของกระบวนการสื่อสาร ที่จะทำให้การสื่อสารประสบความสำเร็จ เราเรียกทฤษฎีนี้ว่าทฤษฎี SMCR ค่ะ
องค์ประกอบของกระบวนการสื่อสารตามทฤษฎี SMCR ของเบอร์โล 1. ผู้ส่ง ผู้ส่งต้องมีทักษะความชำนาญการทางด้านการสื่อสาร และมีทัศนคติที่ดีต่อผู้รับ 2. ข้อมูลข่าวสาร เป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหา สัญลักษณ์ และวิธีการส่งข่าวสาร 3. ช่องทางการส่ง เป็นการส่งข่าวสารให้กับผู้รับได้รับข่าวสารข้อมูลโดยผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 หรือเพียงส่วนใดส่วนหนึ่ง คือการได้ยิน การดู การสัมผัส การลิ้มรส และการได้กลิ่น 4. ผู้รับต้องเป็นผู้มีทักษะความชำนาญการในการสื่อสาร โดยมีพื้นฐานทางสังคมวัฒนธรรมเช่นเดียวกันหรือคล้ายคลึงกับผู้ส่ง
ครับ ปัจจัยสำคัญต่อขีดความสามารถของผู้ส่งและผู้รับนะครับ ตามทฤษฎีของ SMCR นะครับ ครับ 1. ทักษะในการสื่อสาร Communication Skill ทักษะของผู้ส่งและผู้รับควรมีความชำนาญในการส่งและการรับสาร เพื่อให้เกิดความเข้าใจระหว่างกันได้อย่างถูกต้อง เช่น ผู้ส่งสารมีความสามารถในการสื่อสาร มีการพูดโดยการใช้ภาษาพูดที่ถูกต้อง ชัดเจน เข้าใจง่าย มีการแสดงออกทางสีหน้าและท่าทางที่เข้ากับการพูด ท่วงทำนอง ลีลาการพูดเป็นจังหวะน่าฟัง 2. ทัศนคติ Attitude เป็นทัศนคติของผู้ส่งและผู้รับ ซึ่งมีผลต่อการสื่อสาร ถ้าผู้ส่งและผู้รับมีทัศนคติที่ดีต่อกัน จะทำให้การสื่อสารได้ผลดี ทั้งนี้เพราะทัศนคติย่อมเกี่ยวโยงถึงการยอมรับซึ่งกันและกัน ระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับด้วย เช่น ถ้าผู้ฟังมีความนิยมชมชอบในตัวผู้พูด 3. ระดับความรู้ Knowledge Level ถ้าผู้ส่งและผู้รับมีความรู้เท่ากัน เท่าเทียมกัน จะทำให้การสื่อสารนั้นลุล่วงไปได้ด้วยดี แต่หากระดับความรู้ของผู้ส่งและผู้รับแตกต่างกัน ผู้ส่งจะต้องปรับปรุงข้อมูลที่จะส่งให้มีความยากง่ายของภาษาและถ้อยคำ สำนวนที่ใช้ เช่น ไม่ใช้คำศัพท์ที่เป็นวิชาการ ภาษาต่างประเทศ สำนวนสลับซับซ้อน เป็นต้น ทั้งนี้เพื่อความสะดวกและความง่ายต่อความเข้าใจ 4. ระบบสังคมและวัฒนธรรม Social Culture System ระบบสังคมและวัฒนธรรมในแต่ละชาติเป็นสิ่งที่มีส่วนกำหนดพฤติกรรมของประชาชนในประเทศนั้นๆ ซึ่งเกี่ยวข้องไปถึงขนบธรรมเนียมประเพณีที่ยึดถือปฏิบัติ สังคมและวัฒนธรรมในแต่ละชาติย่อมมีความแตกต่างกัน เช่น การให้ความเคารพต่อผู้อาวุโส หรือวัฒนธรรมการอยู่กิน เป็นต้น ดังนั้นในการติดต่อสื่อสารของบุคคลต่างชาติต่างภาษา จะต้องมีการศึกษากฎข้อบังคับทางศาสนาของแต่ละศาสนาประกอบด้วย แนวทางการสื่อสารสำหรับผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศประกอบด้วย แนวทางการสื่อสารสำหรับผู้นิเทศและผู้ 1. เข้าใจจุดหมายหรือความต้องการของตนเองในการสื่อสารว่าต้องการให้ผู้รับสารได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องใด และควรมีการอธิบายข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้เข้าใจชัดเจนมากขึ้น 2. พิจารณาช่องทางหรือวิธีการสื่อสารว่าควรมีช่องทางและใช้วิธีการใดจึงจะเหมาะสม ทำให้เกิดอุปสรรคน้อยที่สุด โดยช่องทางที่ใช้ในการสื่อสารแต่ละครั้ง อาจใช้ได้หลายช่องทางร่วมกัน เช่น ใช้ทางวาจา ใช้ทางการเขียนที่เป็นลายลักษณ์อักษร หรือใช้ทั้งสองอย่างร่วมกัน 3. มีความเข้าใจเกี่ยวกับระดับความสามารถของผู้รับสาร ช่องว่างระหว่างวัย ระดับการศึกษา ลักษณะและโครงสร้างของสถานศึกษาแต่ละแห่ง วัฒนธรรมองค์กรอื่นๆ เพื่อเป็นการเตรียมตัวและเตรียมข้อมูลที่เกิดความเข้าใจ ง่ายขึ้น เช่น หากผู้รับสารมีระดับความสามารถในการรับรู้ในลักษณะที่เป็นรูปธรรมมากกว่านามธรรม ผู้ส่งสารอาจเตรียมเขียนแผนภาพประกอบ หรือลำดับของการสอนที่ชัดเจนทำให้เข้าใจง่ายขึ้นเป็นต้น 4. ควรจดบันทึกรายการที่เป็นอุปสรรคปัญหาในการสื่อสารการนิเทศการศึกษา เพื่อที่จะได้หาวิธีการปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อไป และไม่ทำให้เกิดอุปสรรคในการสื่อสารซ้ำแบบเดิมแก่ผู้รับสารอีก ครับสรุปนะครับ กระบวนการสื่อสารที่ดีเกิดจากการที่ผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศหมั่นปรับปรุงและฝึกตนให้เป็นผู้ที่สามารถสื่อสารเกิดความชำนาญ ความสามารถสื่อสารความหมาย การสร้างความเข้าใจได้อย่างดีเยี่ยม บรรลุผลตามเป้าหมายที่ตั้งไว้